สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ครูจะมาอธิบายนะครับแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ก็คือนะครับเป็นแบบทดสอบจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต2นะครับ ให้นักเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่ป.4 ถึงป.6 นะครับทำแบบทดสอบนี้นะครับ ทีนี้แบบทดสอบเนี่ยจะมาอยู่ด้วยกันนะครับ2แบบนะครับ ก็คือแบบ on hand แล้วก็แบบออนไลน์นะครับ แต่โรงเรียนเรานะครับจะใช้แบบออนไลน์นะครับ แบบออนไลน์นะครับทีนี้มาดูนะครับ แบบออนไลน์เป็นยังไงนะครับ ก็แบบออนไลน์ก็คือแบบที่นักเรียนเข้ามาถามในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องเนี่ยที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรูปร่างอย่างนี้นะครับ เป็นแบบออนไลน์ อันนี้เป็นแบบ on hand นะครับนี่เป็นแบบ on hand นะครับ แต่ว่ารูปนี้จะไม่มีในแบบออนไลน์นะครับ แบบรูปห้าเหลี่ยมนี้จะไม่มีในแบบออนไลน์นะครับทีนี้มาดูคำชี้แจงนะครับ เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนนะครับยังไม่เข้าใจนะครับ แล้วไม่ได้ทำนะครับ แต่มีนักเรียนบางคนเนี่ยส่งครูดูในอีเมลครูที่นักเรียนลงอีเมลเนี่ยหลายคนนะครับได้30คะแนนนะครับ แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับทีนี้มาดูคำชี้แจงตรงนี้นะครับข้อหนึ่งเนี่ยถอดรหัสจากตัวอักษรที่ล้อมรูปห้าเหลี่ยมให้เป็นชื่อสัตว์5ชนิดนะครับ โดยการถอดรหัสที่ได้รับให้เป็นตัวอักษรที่อยู่ก่อนหน้า1ตัวอักษรในลำดับนี่คือโจทย์ข้อนี้เนี่ยโจทย์ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่ารูปห้าเหลี่ยมนะครับ ก็คือให้มาดูที่ on hand แต่ในออนไลน์มันไม่มีนะครับ ก็ทำให้สับสนนะครับทำให้สับสนนะไม่เป็นไรครับ เราครูก็จำเป็นต้องอธิบายนะครับทีนี้มาดูว่า keyword อยู่ตรงนี้นะครับ keyword ตัวอักษรที่อยู่ก่อนหน้า1ตัวอักษรเนี่ยนะครับ เราแกะรหัสตรงนี้แหละนะครับเช่น D ข้อที่1เนี่ยนะครับ D B U D B U แสดงว่าข้อที่1 D B U เนี่ยทีนี้มาดูว่า D D นี่คือ ถอดรหัส นี่คือ D ใช่ไหมครับโจทย์บอกว่า D B U ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าก่อน D คืออะไรเนี่ยเขาบอกว่า
เออฟุก
ถอดรหัสที่ได้รับ ให้เป็นตัวอักษรที่อยู่ก่อนหน้าหนึ่งตัวอักษรในลำดับแสดงว่า ตัวอักษร D
มึง
พยัญชนะ D เนี่ย
ไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่โลกูไทยแล้ว
นะครับ ก่อนหนึ่งก่อน D ก็คือ C นะครับแล้วก็ใส่ นะครับ C
เดี๋ยวเรา
นะครับได้แล้วB
ไม่รู้
B อะไรครับ A A นะครับU คืออะไร T แสดงว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นสัตว์อะไรครับ เป็นสัตว์อะไร แมวนะครับ cat นะครับ cat cat นะครับก็คือแมว นะครับเนี่ยตัวอย่างที่ครู นะครับ cat นะ ข้อที่สองดู B O U แสดงว่า B อันนี้ B แสดงว่าก่อน B คืออะไร A ก็ใส่ A นะครับ B A O มาดู O O ก่อน O คืออะไรครับ N ก็ใส่ N ใช่ไหมครับ U ก่อน U คืออะไร T แสดงว่าข้อนี้เราตอบอะไรครับสัตว์อะไรเอ่ย มดนะครับก็คือ ant อันนี้แมวอันนี้ ant cat ant นะครับ ใช่ไหม พอข้อสุดท้ายเนี่ยข้อสุดท้ายเขาถามว่า สัตว์ทั้งหมดเนี่ยทีนี้มาดูพอข้อสุดท้ายเนี่ย นะครับข้อสุดท้ายข้อนี้เนี่ย ข้อที่2เนี่ย ในโจทย์ออนไลน์ก็คืออยู่ในข้อที่6นะครับเห็นไหมว่าเนี่ยเห็นไหมข้อที่1เขาจะมีรหัสของเขา นักเรียนก็ไปหาที่ คุณครูบอกเมื่อกี้ ก็คือพยัญชนะตัวอักษรภาษาอังกฤษเมื่อกี้ นะครับ แกะออกมานะครับแล้วก็มาใส่อย่างเช่นข้อที่1เนี่ยเมื่อกี้ C A T ใช่ไหมก็คือ cat ใช่ไหม พอข้อที่2เนี่ย นำตัวอักษรตัวแรกที่ได้จากถอดรหัสแต่ละข้อมาเรียนกันก็คือตัวแรกเนี่ย ตัวแรกข้อนี้ตัวแรกข้อนี้ตัวแรกข้อนี้มาเรียนกันและได้ชื่อสัตว์ว่าอะไร นักเรียนตอบมานะอันนี้ครูจะไม่ยกตัวอย่างให้ข้อนี้ ครูยกตัวอย่างข้อนี้แล้วก็คือตัวแรกตัวแรกตัวแรกแล้วก็มาเรียงกันแล้วก็ได้ ชื่อสัตว์อะไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับนะนักเรียนก็ไปทำนะครับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ